เดี๋ยวนี้นะเจ้าอยู่ที่บ้านป่าเหลงนะเจ้าในงานดำหัวเจ้าปีใหม่อ้าวมาแล้วเพื่อนมาแล้ว มาเลยจ้ามาเลย เจ้ามาดูหมู่เฮากันนะเจ้าว่ากิจกรรมวันนี้เฮาจะมีกิจกรรมอย่างพ้อง แต่ก่อนอื่นกินก่อนเจ้า ได้กินอย่างไรเจ้าวันนี้
กำลังมีจ้า
เส้นหมี่เจ้า
ค่ะค่ะเชิญชวนค่ะ
จ้า
จ้า
ของเมืองเมืองนะเจ้าเนาะ
เจ้ามีผัดค่ะ
มีผัดนะเจ้า
จ้า
มีขนมเส้น
มีขนมเส้นผัดเจ้าเจ้า
เจ้าเจ้าอันนี้
โทรศัพท์มาเจ้า
ค่ะ
อ๋อ อันนี้คนเมืองนอกเจ้า
ใจนะเจ้า
<laughs> มา
มานี่เจ้า
เป็นอเมริกันเจ้า
เจ้า
<laughs> เป็นยังไงบ้างเจ้า ผู้ไทยไม่ถอบเลยเจ้า มาแล้วค่ะเจอเลยจ้า เชิญจ้าเชิญจ้าคนสวยมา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 เห็นหน้ากันเมินแล้วเนอะ
วันนี้มากับใคร
จ้า วันนี้มากับเขานั่นแหละ มากับไอติมและแฟนมัน
สวัสดีเจ้า
จ้า
เจ้า
ม่วงยำมะม่วงมี
เชิญทางนี้จ้า
เซฟจ๋าปะเซฟวันนี้ปะเซฟจะมีพิธีการน้องๆเจิญปะเซฟและพี่ปีมาเพื่อ
อ๋อ วันนี้ก็เปิ้นฮ้องว่า บ้านเฮาคือพิธี ดำหัว สะเก้านะสะเก้าดำหัว เพื่อเปิ้นฮ้องว่าเพื่อมาขอขมา
เจ้า
ที่ทำที่สิ่งไม่ดีลงไป
เจ้า
แล้วก็ขอ พรกับคนที่มีอายุ
เจ้า เจ้า
เพื่อโชคดีในช่วงปีใหม่
เจ้า วันนี้เราจะได้ปอนดีๆจากพี่อ้ายของเรานะเจ้า
ครับเตรียมไว้แล้ว3 คืนละ
เจอเลยจ้า
เอาขอนั่งนี่แทนเดี๋ยวไปนั่ง
เอง
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ
จ้า
เล่นเลยข้อหน่อยก่อน
เป็นไงพ่อเจ้า
อร่อยเจ้า
อร่อยเจ้า อร่อยนี่คืออย่างอร่อยพ่อง
น้ำพริกน้ำพริกเจ้า
น้ำพริกก็อร่อย อร่อยหมดใจก็เจ้า
เจ้า
เจ้า อร่อยที่อร่อยนี่คือหมดไปแล้ว เจ้าอันนี้เขากินแบบสบายๆนี่เจ้าต่างคนต่างเอามา มีอย่างก็เอามาสู่กันกิน
ไม่ไปแต่ละ
ไปเป็น
ปีหน้าปีหน้า
เจ้า
จะไปตะวัน
อ๋อไหนต้มยำโก โกปูโกแม่
โซดากาเบียเต็มบ่หมดอ่ะ
โอ้นั่นยังอ่ะ
อร่อยจ้า
อร่อยเจ้า
พี่ไก่นา
อันนี้อร่อยมากเลย
อร่อยอันนี้คืออย่างเจ้า
ตำมะม่วงเจ้า
เจ็ดบาทจานหม้อเจ้า
นึกว่าปากเจ้าของ
ปากเจ้าของเจ้าปากเจ้าเพื่อขนาด ข้าวตังนะเจ้า อันนี้น้ำพริกเจ้าจะคว่ำจะ
น้ำพริก
น้ำ
ต้มยำหนัง
ต้มยำกบ แล้วอันนี้อย่าง
น้ำหนังเจ้า
น้ำหนังแล้วอันนี้อย่างเจ้าคุณเต็มเจ้า
อันหนังเหรอ
อันนี้อย่างกิน
อ๋อข้าวนึ่งเจ้า
ข้าวนึ่งนะเจ้า วันนี้คุณติ๋มเปิ้นมากับ <coughs> ที่รักของเปิ้นนะเจ้า
สามี
สามีของเปิ้นนะเจ้า ประเดี๋ยวเปิ้นมีสามีแล้วเจ้า
เจ้า
เดี๋ยวขอดูหน้าสามีหน่อย นั่นๆๆ
อันนี้เป็นห้องรุ่นใหญ่
เจ้า รุ่นใหญ่
แล้วคนถ่ายมาได้อ่ะ
สนุกสนานหรรษากันเจ้า แน่ จ้า อ้าว ค่ะ การ์ตูนค่ะ น้อยค่ะ น้อยจ๋า โอเค จ้า ช่างภาพก็สู้ชีวิตขนาดเลยเจ้า
ชัดเนาะ ชัด
ชัด ชัด ชัด
เร็ว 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 เร็ว
มาหมู่เฮาแล้ว
One, two, go. โอเค สวยมากเลยจ้ะ
นั่นเจ้า
ว่าเพื่อ
ไม่มีแสง
ว่าได้ไงฮู้มาเต็มที่เนอะ
ไปเลย กลับไปปุ้นละ กลับไปปุ้นละ
เอาเต็มที่เอาเลย เอาแล้ว แล้วก็เจิญ
วันนี้อยู่ที่บ้านป่าเลงค่ะ ป่าเลงอยู่ไหน
ตรงนี้ ตรงนี้
ปาเหลงหล่อมาก
ยินดีต้อนรับครับ
น้อยอย่าลืม อย่าลืมถ่ายนักดนตรีด้วย
น้ำหนังก็มีนะคะ น้ำหนัง
มาไว้อยู่หัวแถว ภาษาเหมือนละเนาะ
โดนขู่ตอย โดนขู่ตอย
ทานเสร็จหรือยังครับ
เรียบร้อยค่ะ
ครับ
เชิญเลยค่ะ
ครับ วันนี้ ก็ถือว่ามันอยู่ในช่วงปีใหม่เมืองปีสงกรานต์นะครับน้องๆเพื่อนๆมา รับหัวนะครับ ก็ในฐานะที่ว่าเราเคยร่วมกิจกรรมกันมาเนี่ย เพราะอันในรอบปีเนี่ยสิ่งใดที่เราเคยเล่น อู้เล่นอู้จากันแต่พ่องเล่นพ่องนะ ได้ล่วงล้ำก้ำเกินกันด้วยกายวาจาใจนะครับปีใหม่นี้เขาก็เอาโหสิกรรมเมื่อกันนะครับเพื่อมันได้เป็นบาปเป็นกรรมเพื่อมันได้เป็นเวรเป็นอย่างไรนะครับตั้งนี้ต่อไปครับขอให้เรามีความสุขนะครับ คือสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่น
ขอสุขภาพดี
แล้วก็
ปีหน้าว่ากันใหม่
ก็ขออาราธนา คำบาลีของพระพุทธเจ้าที่ว่า สัพพีติโยวิวาชันตุสัพพะโรโควินาศตุ มาเตภวะตวนตลาโยสุขีทิขายุโกภวะอาภิวาทานสีลิสนิจัง วุธาปจายโนจตาโลธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังสาธุ
โอเค
ไปพักเออพอตอนไหนผักตอนนี้อ่ะ
หลังจากปันปอนมา
ฮะ
พออันนั้นมีแค่ตัว
เออเตะ ถ้าเขาว่ายังมีก็หาไว้เนี่ย
เจนอ หลังจากปันปอนมาจัดเมินแล้วเนาะ ไอเองก็ก่อนยับไปก่อนละไอ้เนี่ยก็เลยขอตัวว่า ขอให้ทุกคนมีอายุวันโน ครับ
ปีใหม่ก็ล่วงไปแล้วปีใหม่แก้วก็มาเข้าแล้ว ประเพณีปีใหม่เมืองเราทั้งหนุ่มเฒ่าเขาร่วมกัน
ตลอดตลาดเคยข้ามจับเลย ใจหมุนเอง
เดี๋ยวให้มันเปิดให้มันเปิด
เอาใหม่นักดนตรีเอาใหม่ค่ะ
เดี๋ยวให้มันเปิดแล้วเอาไปห้อง
ไอ้ห้องนำ ใหม่
เยี่ยม
ต่อย ประเพณีปีเก่า
อันนี้เจ้าอันนี้เป็นหมูน้ำแข็งใส่ขายดีนะเจ้าเนาะลำก็เจ้า
ลำเจ้า
ลำนะเจ้าเนาะอันนี้เนี่ยมันจะบูดจ้าคนเข้าไปทางในเจ้า
บัดนี้เพื่อน
บัดนี้คือโดนแดดร้อน เดี๋ยวมันจะบูด เจ้า เออน่าจะขายดีแต่เนอะ
แปลกนะ
เจ้า
โอ้สุดยอดเลยน้ำแข็งใส
เลย
อร่อยมาก
ใส่จะต้องใส่ถ้วยนี้นะเจ้า
เจ้า
ใส่ถ้วย
เอากินกับน้ำมาอย่างเจ้าอ๋อกินกับส้ม
ต้องขอบคุณต้นคิด
อ๋อเจ้าขอบคุณเจ้า
ของข้าเจ้าจะต้องถ้วยขนาดนี้เจ้า
เจ้า
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะล้นเจ้าเดี๋ยวมันจะล้น
เจ้า
พี่
กินแบบว่านี่ delicious อันนั้น delicious กว่า
อ๋อไหนไหน
ไหนอ๋อ
อ๋อ
So really delicious.
โอ้ very delicious.
บอกแล้วว่ากินน้ำแข็งใสนี่มันม่วนกับตอนใสนั่นแหละเนาะมันม่วน
ต่อไปเธอเอาวันนี้สินค้าของพี่เธอเนี่ยไปตลอดเนอะทุกงานเนอะ
มันหนัก
โอ้กล้าม
ดูบรรยากาศเอาแต่เช้าว่าม่วนมอกใด ยังมีแหมหลายตอนบ่ได้ลืมติดตามนะเจ้า